ชีวิตสามฤดูสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพามาเยี่ยมชม ที่ท้องทุ่งสมบุญเรืองครับนี่ครับวันนี้ปีนี้เราจะปลูกข้าวสองอย่างนะครับ ก็คือข้าวหอมมะลิปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นแปลงของอาข้างๆนะครับเขา น่าจะทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเตรียมพร้อมที่จะลงกล้าแล้วครับ ส่วนอันนี้ นาของ แม่ผมเองครับ แต่อันนี้จะปลูกข้าวหอมปทุมครับ แต่เดี๋ยวแปลงที่จะปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิอินทรีย์นี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ผมจะมาโชว์ โชว์วิวให้ดูครับ ข้างหลังเห็นไหมครับ อันนั้นคือดอยนางนอนนะครับ เป็นรูปผู้หญิงนอนสวยงามครับ แต่วันนี้มีเมฆปกคลุมนะครับ เลยมองไม่เห็น ไอ้ส่วนเมฆปกคลุมนี่คือเป็นส่วนที่สูงที่สุดของดอยนางนอนนะครับ ก็คือโครงการพระตำหนักดอยตุงนั่นเองครับ วิวสุดยอดครับ เนี่ยครับโอ้ สุดๆ โชคดีครับวันนี้ฝนไม่ตกครับ ไม่งั้นก็ อาจจะเสี่ยงฟ้าผ่าได้นะครับ <laughs> มานาทีไรนี่มีความสุขทุกทีครับ สดชื่นครับ ชีวิตสามฤดูครับ